สวัสดีครับพี่น้อง คลิปนี้ก็เป็นวันที่ 15 ของการเฝ้าเดี่ยวในซีรีส์ 40 วันก้าวสู่ชีวิตที่ครบบริบูรณ์ล้นเหลือ ตามน้ำพระทัยพระเจ้า พี่น้องที่รักก่อนที่จะเข้าสู่โรมบทที่ 8 ผมขอย้อนกลับไป ถึงการเฝ้าเดี่ยวเมื่อวานนิดหนึ่งนะครับ ผมได้กล่าวไว้ว่า คำอธิษฐานของผู้ชอบธรรมมีพลังและเกิดผล ซึ่งก็ปรากฏอยู่ในยากอบบทที่ 5 ข้อ 16 นะครับ แต่คุณเป็นผู้ชอบธรรมแล้วโดยความเชื่อในพระเยซู ดังนั้นคำอธิษฐานของคุณจึงมีพลังและเกิดผล ซึ่งทำให้คุณมั่นใจว่า พระเจ้าจะตอบแน่ถ้าคุณอธิษฐานขอในสิ่งจำเป็นในการดำรงชีวิตโดยไม่มีกิเลสตัณหาหรือไปเบียดเบียนคนอื่น แต่ก็มีพี่น้องบางคนกล่าวว่าถ้างั้นก็ทำบาปสบายๆแล้วก็มาอธิษฐานขอต่อพระเจ้าอย่างมั่นใจได้สิ เพราะถูกนับว่าเป็นคนชอบธรรมแล้ว ไม่เลยนะครับ ความหมายไม่ได้หมายถึงแบบนี้ แต่หมายถึงว่าบางคนชอบจะคิดว่าฉันทำตามบทบัญญัติทุกข้อไม่ได้ ฉันไม่บริสุทธิ์พอ ฉันไม่คู่ควรที่พระเจ้าจะตอบคำอธิษฐาน ซึ่งการที่คุณคิดแบบนี้มันก็ย้อนแย้งกับตัวตนใหม่ที่ถูกนับว่าชอบธรรมของคุณแล้วนะครับ มันจะย้อนแย้งกับข่าวประเสริฐที่คุณเชื่อนะครับ ผมเพียงแต่ต้องการจะให้คุณเลิกจดจ่อกับความพยายามที่จะประพฤติตามบัญญัติให้ได้ด้วยกำลังตัวคุณ แล้วให้คุณหันมาเชื่อมั่นในข่าวประเสริฐ ไม่ใช่เชื่อมั่นในพฤติกรรมการกระทำของคุณนะครับ แล้วข่าวประเสริฐก็จะออกฤทธิ์ทำให้คุณเป็นคนถูกนับว่าชอบธรรม เมื่อคุณมั่นใจในตัวตนใหม่แล้ว คุณก็จะมั่นใจที่จะเข้าเฝ้าพระเจ้า และก็อธิษฐานขอทุกสิ่งที่จำเป็นนะครับ บางคนถามว่าจะขอในสิ่งที่เกินความจำเป็นได้ไหม อยากจะขอแบบล้นเหลือเลย ก็ได้ครับ แต่ว่าท่าทีต้องถูกต้องนะครับ ไม่ใช่ขอล้นเหลือเพื่อที่จะ เสพสุขอย่างเห็นแก่ตัว แต่ว่าพระเจ้าจะให้คุณอย่างล้นเหลือ เมื่อคุณมีใจอยากจะช่วยเหลือคนอื่นนะครับ แต่อย่างไรก็ตามบางคนก็ยังแย้งว่า แล้วถ้าข่าวประเสริฐบอกว่าฉันมีตัวตนใหม่แล้ว แต่ว่าฉันก็ยังทำบาปอยู่ไม่บริสุทธิ์ แล้วพระเจ้าจะตอบไหม เมื่อวานฉันก็เพิ่งด่าคนในบ้านว่าไอ้โง่ ด่าลูกค้าว่างี่เง่า แล้วก็ยังนินทาคนนั้นคนนี้อยู่เลย พระเจ้าจะตอบคำอธิษฐานของฉันหรือ พระเจ้ายังจะเห็นว่าฉันชอบธรรมอยู่หรือเปล่า พี่น้องที่รักตรงนี้ก็หลายคนมาติดตรงนี้นะครับ จึงทำให้เขาไม่มั่นใจในคำอธิษฐานของเขา คำตอบก็คือ คุณต้องย้อนกลับไปอ่านยากอบบทที่ 5 ข้อ 16 ในประโยคแรกก่อนนะครับ ที่กล่าวว่าจงสารภาพบาป แล้วคำอธิษฐานของผู้ชอบธรรมก็จะเกิดผล เห็นไหมครับพี่น้อง ตรงนี้ก็หมายถึงคุณถูกนับว่าชอบธรรมแล้ว แต่บางครั้งคุณก็ยังเผลอทำบาปอยู่บ่อยๆ ก็คุณจะถูกเรียกว่าคนชอบธรรมที่ทำบาปนะครับ คุณไม่ได้ถูกเรียกว่าคนบาปที่ทำบาป มันต่างกันนะครับ เมื่อคุณเป็นคนชอบธรรมที่ทำบาป คุณก็ยังคงถูกนับว่าชอบธรรมอยู่ ไม่ได้หมดสภาพการเป็นคนชอบธรรมทันทีนะครับ แต่การที่คุณจะอธิษฐานได้อย่างมั่นใจและมีพลังเกิดผลในสถานภาพของการเป็นคนชอบธรรมคุณก็ต้องสารภาพบาปรายวันก่อนนะครับ ไปด่าใครมาก็เอามาสารภาพแอบนินทาใครก็เอามาสารภาพหรือรู้สึกฉุนเฉียวลูกค้าที่เป็นแบบมนุษย์ลุงมนุษย์ป้าทำให้คุณหงุดหงิดขุ่นเคืองคุณก็ต้องเอามาสารภาพขอโทษพระเจ้าอย่างจริงใจและกลับใจใหม่ ถ้าทำแบบนี้บ่อยๆทุกครั้งที่พระวิญญาณเตือนสติให้รู้ตัวคุณก็มั่นใจได้เลยว่าคำอธิษฐานของคุณจะมีพลังและเกิดผลแน่ครับ การถูกนับว่าเป็นคนชอบธรรมไม่ได้แปลว่าคุณจะต้องดำเนินชีวิตอย่างบริสุทธิ์ผุดผ่อง 100% ทำบาปไม่ได้เลยไม่ใช่หมายถึงอย่างนั้นนะครับแต่แปลว่าถ้าคุณเผลอไม่ได้ตั้งใจและพระวิญญาณบริสุทธิ์เตือนแล้วคุณก็รีบสารภาพกลับใจ คุณก็ยังมีโอกาสแก้ตัวนะครับคือก็รีบเข้ามาขอโทษขอโพยพระเจ้าและกลับใจใหม่ทันทีแล้วก็จะทำให้คุณมั่นใจว่าพระเจ้าจะตอบคำอธิษฐานของคุณแน่นะครับ ดังที่ท่านยอห์นก็กล่าวไว้ใน1ยอห์นบทที่1ข้อ9ที่ว่าถ้าเราสารภาพบาปของเราพระองค์ก็ทรงสัตย์ซื่อและเที่ยงธรรมก็จะทรงโปรดยกบาปของเราและจะทรงชำระเราให้พ้นจากการอาธรรมทั้งสิ้นเห็นไหมครับพี่น้องตรงนี้ท่านยอห์นกำลังพูดกับคริสเตียนนะครับนั่นก็แปลว่าคริสเตียนก็ยังมีโอกาสพลาดพลั้งทำบาปไปได้นะครับดังนั้นถ้าเราสารภาพบาปของเราพระเจ้าก็จะ ทรงโปรดยกโทษบาปให้แก่เราและชำระเราให้พ้นจากการอาธรรมที่ชั่วร้ายทั้งสิ้นนะครับ แต่ว่าคนที่ไม่เชื่อในข่าวประเสริฐพระเยซูคริสต์เขาก็ไม่มีสิทธิ์ตรงนี้เลยนะครับเพราะว่าเขาก็ยังไม่ได้ถูกนับว่าเป็นคนชอบธรรมไงล่ะครับ เอาละครับวันนี้เรา ยังอยู่ในโรมบทที่8นะครับ ผมคงจะใช้เวลากับบทนี้หลายๆวันหน่อยเพราะว่าเป็นบทที่สำคัญที่สุดในพระคัมภีร์โรมนะครับ ซึ่งบทนี้จะเป็น solution เป็นคำตอบของคริสเตียนว่า จะดำเนินชีวิตที่ไม่เผลอทำบาปบ่อยๆได้อย่างไร ซึ่งตรงนี้ต้องระวังขอย้ำว่าไม่ใช่ด้วยกำลังความพยายามของตัวคุณเองที่จะไม่ทำบาปนะครับแต่ว่าเพราะถ้าคุณพยายามที่จะทำด้วยตัวคุณเองคุณก็กลายเป็นย้อนกลับไปตกอยู่ภายใต้กฎแห่งบาปและกฎบัญญัติทางศาสนาอีกแล้วก็มีแต่ตายสถานเดียวนะครับ แต่คุณจะต้องรู้เคล็ดลับการดำเนินชีวิตคริสเตียนแบบใหม่ซึ่งแบบใหม่นี้คุณจะต้องพึ่งพาความช่วยเหลือจากพระวิญญาณบริสุทธิ์เท่านั้นนะครับ ท่านเปาโลก็ได้ใช้คำว่ากฎของพระวิญญาณแห่งชีวิต ด้วยการเข้ามาอยู่ในกฎใหม่นี้จึงทำให้คุณไม่ตกอยู่ในอำนาจกฎแห่งบาปและกฎของบัญญัติศาสนาอีกต่อไปคล้ายๆคนขึ้นเครื่องบิน ก็อยู่ในกฎใหม่คือกฎแอโรไดนามิก ไม่ได้อยู่ใต้กฎแรงดึงดูดของโลกอีกต่อไป ตราบใดที่คุณนั่งอยู่บนเครื่องบินไม่กระโดดออกมาเองคุณก็จะลอยอยู่บนท้องฟ้าไปกับเครื่องบินได้อย่างปลอดภัยแต่ถ้าคุณกระโดดออกมาเมื่อไหร่คุณก็จะถูกกฎแรงดึงดูดของโลกฉุดคุณให้ตกลงมาโหม่งโลกตาย เช่นเดียวกันถ้าคุณดำเนินชีวิตภายใต้กฎของพระวิญญาณแห่งชีวิต พระองค์ก็จะพาคุณเหาะข้ามกฎแห่งกรรมหรือก็คือกฎแห่งบาปและความตายไปสู่ความรอดและชีวิตนิรันดร์ในสวรรค์กับพระเจ้านะครับ พี่น้องที่รักคุณต้องเข้าใจอย่างหนึ่งว่า พระเยซูได้ชำระคุณจากบาปดั้งเดิม ที่ทำให้คุณถูกแยกห่างจากพระเจ้าไปเรียบร้อยแล้ว พระเจ้าอภัยให้คุณแล้วม่านในพระวิหารฉีกขาดแล้วคุณเข้ามาหาพระเจ้าได้สบายๆแล้ว เพราะคุณถูกนับว่าเป็นคนชอบธรรมแล้ว ได้เป็นบุตรพระเจ้าแล้ว คุณไม่ถูกพิพากษาตกนรกแล้วนะครับ แต่ปัญหาก็คือทั้งคุณและผมก็ยังมีนิสัยบาปหรือธรรมชาติบาปของเนื้อหนังติดตัวอยู่ ซึ่งมันเป็นบาปรายวัน แม้คนจะเฝ้าบอกตัวเองว่าฉันตายแล้ว ตัวเก่าฉันตายแล้ว ฉันมีชีวิตใหม่ในพระคริสต์แล้ว แต่ว่าไอ้เจ้าธรรมชาติบาปนิสัยบาปเก่าๆมันก็ยังไม่ยอมตาย บาปนี้ก็เป็นตัวขัดขวางความสัมพันธ์อันดีระหว่างคุณกับพระเจ้านะครับ แล้วมันก็จะทำให้คุณกิลตี้ไม่กล้าสู้หน้าพระเจ้า ดังนั้นคริสเตียนเราจึงต้องมีการสารภาพบาปเป็นประจำทุกวัน ถ้าคุณเข้าเฝ้าพระเจ้าสม่ำเสมอ อ่านพระคัมภีร์และอธิษฐานรับเรม่าจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ พระองค์ก็จะใช้พระวจนะเป็นเรม่าที่จะมาเตือนสติให้คุณนึกได้ นึกถึงบาปที่คุณได้ทำรายวันนั้นนะครับ และถ้าคุณตอบสนองด้วยความถ่อมใจยอมจำนนและสารภาพกลับใจใหม่อย่างจริงใจ พระเจ้าก็จะอภัยให้และคุณก็จะกลับมามีความสัมพันธ์อันดีกับพระเจ้าอีกเหมือนเดิม ขั้นตอนนี้ก็จะกินเวลาไปตลอดชีวิตคุณ เรียกว่ากระบวนการรับชำระให้บริสุทธิ์ด้วยพระคำพระเจ้าที่คุณเฝ้าเดี่ยว และผ่านทางเรม่าของพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่เป็นความคิดที่ผุดขึ้นมาในใจคุณขณะเฝ้าเดี่ยวนะครับ ซึ่งมาจากพระเจ้า และคุณก็จะถูกเปลี่ยนจากสง่าราศีหนึ่งไปสู่อีกสง่าราศีหนึ่งเป็นลำดับไป พูดง่ายๆก็คือพระเจ้าก็จะเปลี่ยนคุณจากหนอนที่น่าเกลียดไปเป็นดักแด้แล้วก็กลายเป็นผีเสื้อที่สวยงามนั่นเองล่ะครับ แล้วมันก็จะทำให้คุณได้มีชีวิตที่ครบบริบูรณ์ล้นเหลือทุกด้าน ตามที่พระเยซูกล่าวไว้ในยอห์นบทที่10ข้อ10ไงล่ะครับ เอาละครับพี่น้องเรามาดูโรมบทที่8ข้อ1ทบทวนเมื่อวานนิดหนึ่งเพราะว่ามันสำคัญมากนะครับ ท่านเปาโลกล่าวต่อไปว่าเหตุฉะนั้นบัดนี้จึงไม่มีการลงโทษแก่บรรดาผู้ที่อยู่ในพระคริสต์เพราะกฎของพระวิญญาณแห่งชีวิตได้ปลดปล่อยท่านเป็นอิสระจากกฎแห่งบาปและความตายแล้ว สิ่งที่ท่านทำไม่ได้ตามบทบัญญัติ พระเยซูได้ทำแทนท่านหมดแล้ว ถึงตรงนี้ให้คุณหยุดชั่วขณะและอธิษฐานถามพระวิญญาณบริสุทธิ์ว่า คุณเป็นคริสเตียนแล้วจึงไม่มีการลงโทษใดๆสำหรับคุณอีกต่อไปแล้วหรือไม่อย่างไร สำหรับผมเรมาที่ได้รับคือ ตรงนี้ท่านเปาโลกล่าวว่าคริสเตียนเราจะไม่มีการถูกลงโทษอีกแล้วนะครับ เราจะไม่ถูกพระเจ้าลงโทษอีกแล้ว แต่ว่าอย่าเพิ่งดีใจรีบไปทำบาปอีกนะครับ คิดว่าเป็นอิสระที่จะทำบาปอะไรก็ได้แล้วไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ เพราะว่าโดยปกติคริสเตียนที่รับเชื่อข่าวประเสริฐพระเยซูอย่างถูกต้อง คำว่าอย่างถูกต้องหมายถึงเชื่อในการถูกตรึงกางเขนของพระเยซูอย่างทุกข์ทรมานนั้นว่าเป็นการรับโทษบาปทั้งหมดแทนคุณ ไม่ใช่รับเชื่อแบบมูเตลูนะครับ คือแค่อยากได้รับการอัศจรรย์ปลดหนี้หรือหายโรคแค่นั้นไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ ถ้าคุณรับเชื่อในข่าวประเสริฐอย่างถูกต้อง พระวิญญาณบริสุทธิ์จะทำให้คุณมีความสำนึกในบาปที่ผ่านมาในอดีต และกลับใจจากบาปไม่อยากจะทำบาปอีก อยากจะพึ่งพาพระเจ้าในการดำเนินชีวิตใหม่ แบบนี้ข่าวประเสริฐจึงจะออกฤทธิ์ในตัวคุณได้นะครับ คุณต้องมีใจปรารถนาที่อยากจะเลิกไม่อยากทำบาปอีกนะครับ ด้วยตัวคุณเองไม่ใช่ใครมาบังคับคุณนะครับ คุณมีความเบื่อหน่ายชีวิตที่จมอยู่ในบาปไม่อยากจะทำบาปอีก และ อยากจะให้พระเจ้าช่วยคุณ แบบนี้ข่าวประเสริฐจึงจะออกฤทธิ์นะครับ ตรงนี้ก็คล้ายๆสมมุติว่า ถ้าคุณเป็นแมลงวันหัวเขียว สมมุตินะครับ คือเดิมก็เคยชอบบินไปตอมอุจจาระหรือขยะ แต่พอคุณสำนึกได้ว่า ไม่น่ามีชีวิตแบบนี้เลย เบื่อที่จะมีชีวิตแบบนี้ อยากมีชีวิตที่เป็นแบบมนุษย์จัง แล้วพระเจ้าก็ทำปาฏิหาริย์เปลี่ยนสภาพคุณจากแมลงวันหัวเขียวให้เป็นมนุษย์ขึ้นมาแทน และเมื่อคุณได้เป็นมนุษย์แล้ว คุณก็ไม่อยากไปใกล้อุจจาระหรือดมของเน่าเหม็นในขยะอีกใช่ไหมครับ เพราะคุณได้เป็นมนุษย์แล้ว พ้นสภาพแมลงวันหัวเขียวไปแล้ว แต่ถ้าว่านิสัยเก่าที่เคยชอบตอมอุจจาระหรือไปดมของเน่าเหม็น พอคุณเป็นมนุษย์แล้วผ่านไปเจออุจจาระหรือกองขยะ บางครั้งคุณก็ยังเผลอแวบไปคุ้ยขยะเหม็นๆอีกอย่างไม่รู้ตัว เป็นการเผลอตัวไปตามนิสัยเก่าไงล่ะครับ แต่พอรู้ตัวแล้วก็เกิดรู้สึกฟ้องผิดในใจ เกิด guilty เอ๊ะ ฉันเป็นคนแล้วนี่ ฉันไม่น่าจะทำแบบนี้เลย นี่แหละครับ ลักษณะของคริสเตียนที่รับเชื่อพระเยซูอย่างถูกต้อง เมื่อมาเป็นคริสเตียนแล้ว พระวิญญาณบริสุทธิ์จะเข้ามาอยู่ภายในร่างกายคุณ แม้บางครั้งอาจจะเผลอทำบาป แต่พระวิญญาณบริสุทธิ์ก็จะเตือนสติ และทำให้คุณรู้ สำนึกได้ แล้วคุณก็จะเกิดความรู้สึกฟ้องผิด guilty มาก จนอยู่ไม่ติดต้องรีบมาสารภาพขอโทษต่อพระเจ้านะครับ ไม่ใช่ขอโทษแค่เพียง สิ่งที่คุณทำผิด แต่ว่าขอโทษพระเจ้าถึง ความรู้สึกที่ย้อนกลับไป สู่การเป็นคนบาป ทั้งๆที่คุณเป็นคนชอบธรรมแล้ว มันขัดแย้งกับตัวตนใหม่ของคุณ คุณก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ คล้ายๆกับ คุณเป็นมนุษย์แล้ว แต่คุณยังไปมีพฤติกรรมแบบ แมลงวันหัวเขียว แบบนี้คุณก็จะต้องขอโทษพระเจ้าด้วย ที่คุณได้หันออกจากตัวตนใหม่แล้วกลับไปในตัวตนเก่า แบบนี้คุณก็จะต้องสารภาพด้วยนะครับ พี่น้องที่รักถ้าคุณเป็นแบบนี้ก็เป็นสัญญาณว่าคุณมีพระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่ในตัวคุณแล้วนะครับ คือคุณรู้สึกฟ้องผิด รู้สึก guilty แล้วก็รีบมาสารภาพต่อพระเจ้า มันก็แปลว่า คุณมีพระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่ในตัวคุณแล้ว คุณกำลังอยู่ภายใต้กฎของพระวิญญาณแห่งชีวิต ไม่ได้อยู่ภายใต้กฎแห่งบาปและความตาย ถ้าเป็นแบบนี้คุณก็รอดจากการลงโทษ ไม่ต้องตกนรกชั่วนิรันดร์แน่นอนครับ เพราะว่าคุณกำลังดำเนินชีวิตตามเสียงเตือนของพระวิญญาณบริสุทธิ์ คล้ายๆคุณกำลังนั่งอยู่บนเครื่องบินตลอดเวลา คุณก็จะไม่ล่วงหล่นลงมากระแทกพื้นดินนะครับ แต่ว่าถ้าคุณเป็นคริสเตียนแล้วคุณไม่ได้มีอาการแบบตัวอย่างที่กล่าวมา คือคุณไม่เคยรู้สึกรู้สาอะไรกับการทำบาปเลย ฟังคลิปนี้แล้วก็ยังเฉย ไม่ได้ยินเสียงเตือนใดๆจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ คุณก็ควรจะต้องทบทวนความเข้าใจในข่าวประเสริฐกางเขนพระเยซูใหม่ซะแล้วนะครับ แล้วก็รีบอธิษฐานรับเชื่อพระเยซูใหม่อีก ถ้าคุณอธิษฐานรับเชื่ออย่างถูกต้อง คือเชื่อว่าคุณเป็นคนบาปเคยทำบาปมา แล้วคุณก็ไม่อยากจะทำบาปอีกเลย อยากจะได้รับการอภัยบาป อยากจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ โดยพึ่งพาความช่วยเหลือจากพระเจ้า คุณเชื่อว่าพระเยซูได้ตายอย่างทรมาน เพื่อรับโทษบาปทั้งหมดแทนคุณแล้วทำให้พระเจ้าได้ยอมรับคุณแล้ว แล้วก็คุณปรารถนาที่จะดำเนินชีวิตใหม่ ไม่อยากจะจมอยู่ในความบาปอีก ถ้าคุณอธิษฐานรับเชื่อแบบใหม่แบบนี้ พระวิญญาณบริสุทธิ์ก็จะเข้ามาอยู่ในตัวคุณ เป็นพระผู้ช่วยให้คุณทำบาปน้อยลงไปเรื่อยๆตลอดชีวิตของคุณนะครับ อย่างไรก็ตาม ถ้าคุณเป็นคริสเตียนที่เข้าใจข่าวประเสริฐดี รับเชื่ออย่างถูกต้องแล้ว แต่ว่าผ่านมาหลายเดือนหรือหลายปี ความเชื่อในข่าวประเสริฐก็เริ่มจืดจางลงไป คุณจึงยังตั้งใจทำบาปอยู่บ่อยๆ ไม่ใช่เผลอนะครับ แต่ว่าตั้งใจทำบาปอยู่บ่อยๆ แบบนี้คุณจะ แม้จะไม่ถูกพระเจ้าลงโทษไปนรก แต่คุณจะถูกพระเจ้าตีสอนด้วยความรักให้คุณสำนึกผิดและกลับใจนะครับ การตีสอนของพระเจ้าไม่ใช่โกรธหรือเกลียดคุณนะครับ ไม่ได้เป็นการลงโทษให้คุณกลัว แต่เป็นการฝึกวินัยเหมือนกับพ่อแม่ที่รักลูก ก็จะเริ่มอบรมสั่งสอนตักเตือนก่อน ถ้าลูกยังไม่เชื่อฟังก็จะใช้ไม้เรียวเพื่อดัดนิสัยนะครับ แต่โดยทั่วไปพระเจ้าก็ไม่ได้ลงมือเองนะครับ เพราะว่าพระเจ้ารักคุณ ไม้เรียวของพระเจ้ามักจะเป็นวิธีอนุญาตให้คุณอาจจะต้องรับผลร้ายของบาปย้อนกลับมาเล่นงานคุณนะครับ ตัวอย่างเช่นในหนังสือเอเสเคียลบทที่ 4 ที่กล่าวว่า ชาวยิวก็ถูกจับไปเป็นเชลยถึง 70 ปีในบาบิโลนนะครับ ซึ่งก็เป็นการตีสอนจากพระเจ้า แต่พระองค์ไม่ได้ทำเองนะครับ พระองค์อนุญาตให้ศัตรูของชาวยิวคือบาบิโลนบุกเข้ามาทำลายเยรูซาเล็มได้ แล้วชาวยิวก็ถูกจับต้อนไปทุกข์ยากลำบากในบาบิโลน เมื่อพระเจ้าเห็นว่าพวกเขากลับใจแล้ว พระองค์ก็ทำให้บาบิโลนถูกโค่นทำลายโดยกษัตริย์ไซรัสแห่งเปอร์เซีย แล้วพระเจ้าก็ดลใจให้กษัตริย์ไซรัสปลดปล่อยชาวยิวกลับมาเยรูซาเล็มได้ ซึ่งต่อมาผู้เผยพระวจนะฮักไกก็มาเร่งเร้าให้ชาวยิวกับที่กลับมาจากการเป็นเชลยมาสร้างพระวิหารหลังใหม่หลังที่สองแทนหลังที่โซโลมอนสร้างซึ่งถูกทำลายไปนะครับ เพราะกษัตริย์ในยุคต่อๆมาของยิวหลังโซโลมอนเนี่ยก็ทำบาปไว้มากโดยไม่ยอมสำนึกผิดกลับใจไงล่ะครับ จึงถูกพระเจ้าตีสอนหนักไงล่ะครับ แต่ก็ไม่ได้เป็นการลงโทษให้ตกนรกนะครับ เป็นการตีสอนให้กลับใจใหม่ด้วยความรักของพระเจ้า และพวกเขาก็ได้กลับคืนมาที่เยรูซาเล็มนะครับ หลังจากที่พวกเขาสำนึกผิดกลับใจแล้ว ดังนั้นถ้าคุณเป็นคริสเตียน คุณเชื่อพระเยซูไถ่บาปคุณแล้ว คุณก็ไม่ถูกลงโทษตกนรกแล้ว แต่ถ้าคุณยังตั้งใจทำบาปอยู่เรื่อยๆ หรือใช้ชีวิตหันกลับไปดำเนินตามเนื้อหนังตัวตนเก่า จมอยู่ในความบาปอีก พระเจ้าก็จะมีกระบวนการตีสอนฝึกวินัยคุณด้วยความรักนะครับ เพราะว่าพระองค์รักคุณเหมือนลูก จึงต้องพยายามทุกทางให้คุณกลับใจใหม่นะครับ ตัวอย่างเช่น ถ้าคุณเป็นคริสเตียน คุณอาจจะเป็นคริสเตียนที่รักพระเจ้าดีมากไปโบสถ์สม่ำเสมอ แต่คุณก็อาจจะยังมีนิสัยชอบโกหกคดโกงคนอื่น หรือมีนิสัย ที่จะเป็นเรียกว่านิสัยบาปเดิมๆนั้นอยู่เรื่อยๆ เพราะว่าทำแล้วก็ได้เงินมาง่ายๆ คือโกหกคดโกงคนอื่น โดยไม่รู้สึกตัวว่าตัวเองผิด ไม่มีความรู้สึกฟ้องผิดว่ากำลังเบียดเบียนคนอื่น เมื่อคุณมาเข้าเฝ้าพระเจ้าแล้ว พระวิญญาณบริสุทธิ์ก็เตือนแล้วเตือนอีก แต่คุณก็ยังเฉยไม่สนใจ แบบนี้คุณก็จะโดนตีสอนนะครับ วิธีตีสอนของพระเจ้าก็เริ่มจากเตือนสติคุณเบาๆด้วยพระคำพระเจ้าก่อน และถ้าคุณยังไม่สนใจ พระองค์ก็อาจจะส่งใครบางคนมาพูดเตือนอะไรบางอย่างแก่คุณแรงๆ และถ้าคุณยังเฉยๆอีก พระเจ้าก็อาจจะอนุญาตให้จู่ๆคุณจะต้องสูญเสียทรัพย์สินเงินทอง หรือสูญเสียอะไรบางอย่างไปอย่างคาดไม่ถึง เงินที่โกงคนอื่นมาแป๊บเดียวก็หายไปหมด แถมตัวเองก็อาจโดนคดีติดคุกด้วย นี่คือวิธีตีสอนของพระเจ้าเพื่อให้คุณกลับใจด้วยความรักของพระองค์นะครับ หรือว่าบางทีคุณอาจจะเล่นไลน์เล่นเฟซแล้วก็ไปเห็นคนอื่นประสบความสำเร็จในชีวิตร่ำรวยถ่ายรูปไปเที่ยวต่างประเทศมาอวด คุณก็เกิดความรู้สึกอิจฉาอย่างแรง น้อยใจวาสนาตัวเอง ลักษณะนี้ก็คือนิสัยบาปของความขี้อิจฉา สะท้อนถึงการไม่พอใจการจัดเตรียมจากพระเจ้า อยากได้อยากมีอยากเป็นเหมือนคนอื่น แล้วก็แอบขมขื่นกับชะตาชีวิตตัวเอง ถ้าคุณเป็นแบบนี้บ่อยๆ มันก็คือนิสัยบาปชนิดหนึ่งที่ท่านเปาโลหมายถึงนิสัยแบบเนื้อหนังนะครับ คุณก็ควรฝึกรู้ตัวโดยเร็วและรีบสารภาพกลับใจจากความขี้อิจฉาแบบนี้โดยเร็วนะครับ หรือบางคนไปโบสถ์แล้วก็มีความคิดเห็นที่แตกต่างจาก ผู้นำคริสตจักรหรือหัวหน้าเซลล์แล้วก็แอบเอาไปนินทา หรือกลายเป็นแบ่งพรรคแบ่งพวกทะเลาะกันแตกกันเป็นก๊กเป็นก๊วน แบบนี้ก็คือคริสเตียนเนื้อหนังนะครับ แม้จะขยันไปโบสถ์ไม่เคยขาด แม้จะขยันรับใช้ หรือถวายสิบลดครบถ้วนร้องเพลงนมัสการอย่างไพเราะ แต่ถ้ายังทะเลาะกันแบ่งพรรคแบ่งพวกในโบสถ์ปราศจากความรัก ก็คือยังมีนิสัยบาปฝังอยู่ เปาโลเรียกว่าคริสเตียนเนื้อหนังนะครับ คือยังดำเนินชีวิตตามเนื้อหนัง ซึ่งก็จะถูกพระเจ้าตีสอนด้วยความรักนะครับ เพื่อให้กลับใจใหม่ แล้วถ้าคุณ ไม่ฟังเสียงเตือนของพระวิญญาณบริสุทธิ์แล้วก็ ถูกตีสอนแล้วก็ยังไม่รู้ตัวไม่กลับใจ คุณก็อาจจะไม่รอดนะครับ ปลายทางคุณอาจจะ ตกนรกได้นะครับ ดังนั้นควรจะต้องระวังที่จะคอยฟังเสียงเตือนจากพระวิญญาณอย่าดื้อด้าน อย่าเฉยชากับเสียงเตือนของพระองค์นะครับ แต่ว่าเพื่อให้เกิดความสมดุลบางทีการที่คุณเผชิญกับปัญหาหรือความทุกข์ยากลำบากคุณก็อย่าไปเหมาเอาว่าเป็นการตีสอนจากพระเจ้าไปซะทั้งหมดนะครับ เพราะว่าบางคนก็ไม่ได้ทำบาปอะไรแต่ก็ยังเจอกับปัญหาและความทุกข์ยากลำบากมากมาย เอ๊ะยังไง ก็ตัวอย่างเช่นท่านเปาโลไงล่ะครับ ท่านไม่ได้ทำบาปอะไรแต่ขยันขันแข็งเป็นมิชชันนารีรับใช้พระเจ้าอย่างสุดชีวิต แล้วท่านก็ยังต้องติดคุกบ้างถูกจับล่ามโซ่เป็นนักโทษบ้างเรือแตกกลางทะเลบ้างและถูกงูพิษกัดอีกด้วยดังนั้นถ้าคุณเจอเรื่องร้ายๆเข้ามาในชีวิตแล้ว ทบทวนตัวเองแล้วก็ไม่ได้ทำบาปอะไรก็อย่าไปเหมาว่าพระเจ้าตีสอนไปสมดทุกเรื่องนะครับในกรณีท่านเปาโลท่านรักพระเจ้ารักพระเยซูรักข่าวประเสริฐรักคนหลงหายท่านจึงยอมเผชิญกับความทุกข์ยากลำบาก ในการรับใช้พระเจ้าเพื่อให้คนมากมายจะได้รับความรอดจากนรกนะครับ ดังนั้น บางครั้งคุณอาจจะไม่ได้ทำบาปอะไรแต่อาจจะต้องเจอกับปัญหาความทุกข์ยากลำบากที่เกิดจากการถูกข่มเหงเพราะการประกาศข่าวประเสริฐคุณก็อย่าท้อใจคิดว่าพระเจ้าตีสอนคุณนะครับคุณจะต้องสมดุลเรื่องนี้ แต่โดยส่วนใหญ่เรามักทำบาปบางอย่าง ซึ่งไม่ใช่การ ประกาศข่าวประเสริฐนำคนรอดจากนรกแต่ว่าไปทำบาปบางอย่างแล้วคุณก็ไม่ได้สารภาพกลับใจก็เลย ถูกพระเจ้าตีสอนด้วยความรัก แต่ก็อย่ากลัวการตีสอนนะครับเพราะว่ามันเป็นการดัดนิสัยฝึกวินัยซึ่งแสดงว่าคุณไม่ใช่เด็กกำพร้านะครับพระเจ้าไม่ได้มองว่า คุณเป็นคนนอกครอบครัวแล้วพระองค์รับคุณมาอยู่ในครอบครัวของพระองค์ และคุณก็มีพ่อในสวรรค์ที่รักและเป็นห่วงคุณมากจึงอบรมสั่งสอนฝึกวินัยคุณนะครับ ในข้อ 5-6 ท่านเปาโลก็กล่าวต่อไปว่าเพราะว่าคนทั้งหลายที่อยู่ฝ่ายเนื้อหนังก็ปักใจในสิ่งซึ่งเป็นของของเนื้อหนัง แต่คนทั้งหลายที่อยู่ฝ่ายพระวิญญาณก็สนใจในสิ่งซึ่งเป็นของพระวิญญาณ ด้วยว่าซึ่งปักใจอยู่กับเนื้อหนังก็คือความตาย และซึ่งปักใจอยู่กับพระวิญญาณก็คือชีวิตและสันติสุข เห็นไหมครับพี่น้องตรงนี้จะมีคำว่าปักใจกับเนื้อหนังและปักใจกับพระวิญญาณนะครับถ้าปักใจกับเนื้อหนังก็จะนำไปสู่ความตายและถ้าปักใจกับพระวิญญาณก็จะนำไปสู่ชีวิตและสันติสุข ซึ่งตรงนี้ให้คุณหยุดชั่วขณะและอธิษฐานถามพระวิญญาณบริสุทธิ์ว่า คำว่าปักใจกับเนื้อหนังคืออะไรและปักใจกับพระวิญญาณบริสุทธิ์คืออะไรผลลัพธ์ต่างกันอย่างไร สำหรับผมเรม่าที่ได้รับคือ ผู้ที่ปักใจอยู่กับเนื้อหนัง ก็หมายถึงผู้ที่ยังมีใจจดจ่อหมกมุ่นกับสิ่งของที่เป็นของเนื้อหนังนะครับ พระคัมภีร์ฉบับอมตะธรรมร่วมสมัย แปลว่าผู้ที่ดำเนินชีวิตตามวิสัยบาปก็ปักใจในสิ่งที่วิสัยบาปต้องการ เห็นไหมครับพี่น้อง ดังนั้นคำว่าดำเนินชีวิตตามเนื้อหนังมันก็หมายถึงดำเนินชีวิตตามวิสัยบาปเดิมๆนั่นแหละครับ คำว่าปักใจก็คือจดจ่อหมกมุ่นกับสิ่งนั้น พี่น้องที่รักถ้าคุณอยากรู้ว่าคุณชอบปักใจอยู่กับอะไรวิธีง่ายๆก็คือตอนตื่นนอนมาใหม่ๆปั๊บความคิดแรกสุดที่ผุดขึ้นมาในใจคุณคืออะไรครับ ถ้าคุณคิดถึงเรื่องงานหรือเรื่องเงิน ก็แสดงว่าคุณกำลังปักใจอยู่แต่กับงานหรือกับเงิน หรือถ้าตื่นมาปั๊บคุณก็คิดถึงแฟนเลย ก็แสดงว่ากำลังปักใจอยู่กับแฟน หรือตื่นมาปั๊บคุณก็รู้สึกซึมเศร้า ก็แสดงว่าคุณกำลังปักใจอยู่กับการสูญเสียอะไรบางอย่างไป หรือตื่นมาปั๊บก็เกิดความหวาดกลัวเจ้าหนี้ เพราะโดนทวงหนี้อยู่ทุกวัน ก็เลยปักใจอยู่แต่กับปัญหานี้ นี่คืออาการของคำว่าปักใจอยู่กับเนื้อหนังนะครับ แต่ถ้าคุณตื่นมาปั๊บคุณก็คิดถึงพระเจ้า อยากเข้าเฝ้าพระเจ้าเหมือนที่พระเยซูเข้าเฝ้าพระบิดายามเช้าตรู่ทุกวัน ถ้าคุณเป็นแบบนี้ก็แสดงว่าคุณไม่ได้ปักใจอยู่กับเนื้อหนัง แต่คุณปักใจอยู่กับเรื่องฝ่ายวิญญาณ ผมก็ขอแสดงความยินดี เพราะคุณมาถูกทางแล้วนะครับ พี่น้องที่รักก็มีคริสเตียนหลายคนก็ได้ลงบันทึกการเฝ้าเดี่ยว แล้วก็ส่งมาให้ผมดูบ่อยๆ ผมก็รู้สึกชื่นชมยินดีมากนะครับ เพราะก็แสดงว่าเขากำลังปักใจอยู่กับโลกฝ่ายวิญญาณแล้ว และถ้าคุณติดตามรับฟังคลิปเฝ้าเดี่ยวของผมทุกเช้าที่ตื่นนอน ก็แปลว่าคุณกำลังปักใจกับพระวิญญาณบริสุทธิ์แล้วนะครับ สนทนาคุยกับพระองค์ แล้วคุณก็มีความสุขที่ได้รับเรม่าพิเศษจากพระองค์ แล้วก็มีพี่น้องหลายๆคนก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปหรือส่งคอมเมนต์เข้ามาในไลน์ผม แบบนี้ก็แสดงว่าคุณกำลังปักใจอยู่กับพระวิญญาณบริสุทธิ์ไม่ได้ปักใจอยู่กับเนื้อหนังนะครับ และคุณก็มั่นใจได้ว่าพระวิญญาณก็จะสถิตอยู่ในตัวคุณเป็นมัดจำจากพระเจ้าเรียบร้อยแล้ว ถ้าคุณทำแบบนี้ต่อเนื่องตลอดทั้งวันทุกๆวัน ไป คุณก็มั่นใจได้เลยว่า คุณจะถูกแรปเจอร์รับขึ้นไปก่อน 7 ปีกรียุคแน่ๆครับ คุณไม่ต้องกลัวเหตุการณ์ร้ายๆในปลายยุคสุดท้ายนี้ ผมขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ แล้วพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ทำให้ผมระลึกได้ถึงสมัยที่ผมทำบริษัททัวร์ที่ภูเก็ต คำว่าปักใจอยู่กับเนื้อหนังก็คือชีวิตผมเลยนะครับในตอนนั้น คือแม้จะอธิษฐานรับเชื่อข่าวประเสริฐพระเยซูแล้ว ไปโบสถ์นมัสการพระเจ้าทุกวันอาทิตย์อย่างสม่ำเสมอแล้ว และก็ถวายสิบลดไม่เคยขาด แต่ว่าใจผมไม่ได้อยู่กับพระเจ้าสักเท่าไหร่ วันอาทิตย์ก็ไปโบสถ์แล้วก็รีบ เลิกพอเลิกจากโบสถ์นะครับ ก็รีบไปเที่ยวทันที เพราะที่ภูเก็ตก็มีแหล่งท่องเที่ยวมากมาย วันอาทิตย์ใจผมก็จะอยู่แต่การไปเที่ยว ตอบสนองความต้องการของเนื้อหนัง ส่วนวันจันทร์ถึงวันเสาร์ใจผมก็จดจ่อกับการทำงานหาเงินให้ได้มากที่สุด อ่านพระคัมภีร์ก็น้อยมากเฝ้าเดี่ยวแทบไม่เคยทำเลย ลักษณะนี้แหละครับที่เรียกว่าปักใจอยู่กับเนื้อหนัง แล้วพระเจ้าก็เป็นห่วงผม กลัวว่าผมจะเสียคนหลงเจิ่นไปจากทางของพระเจ้า ก็เลยอนุญาตให้คลื่นสึนามิทำให้ธุรกิจของผมเจ๊งครอบครัวแตกแยก แต่พระองค์ก็ยังเมตตาเก็บชีวิตผมไว้นะครับ คือ มันเป็นการเตือนสติผมครั้งนั้นก็เป็นครั้งที่รุนแรงที่สุดในชีวิตนะครับ เพราะว่าผมก็ต้องเริ่มต้นใหม่ชีวิตใหม่หมดเลยนะครับ แถมยังเป็นหนี้ก้อนโตอีกด้วย เพราะการตีสอนที่แรงจนผมกลับใจเลิกปักใจกับเนื้อหนัง และหันมาปักใจกับพระวิญญาณบริสุทธิ์แทน ตั้งแต่นั้นมาผมก็หันมาใช้เวลากับพระเจ้ามากขึ้น อ่านพระคัมภีร์เฝ้าเดี่ยวมากขึ้น ให้เวลากับพระเจ้ามากขึ้น แล้วความรู้สึกปักใจกับเนื้อหนังก็ค่อยๆเจือจางลงไป คล้ายๆพระเจ้าเห็นว่าชีวิตคริสเตียนของผมมันงอกขึ้นมาได้หน่อยหนึ่งแล้ว แต่มัวยังไปติดอยู่ที่พงหนาม เป็นพงหนามของการรักสนุกสนานเกินขอบเขต และหมกมุ่นกับการทำงานหาเงินมากเกินไป ซึ่งเป็นการปักใจกับเนื้อหนังจนเกินไป และไม่ได้หันมาสนใจในด้านฝ่ายวิญญาณนะครับ คือพี่น้องครับคุณต้องเข้าใจอย่างหนึ่งว่าพระเจ้าก็ไม่ได้ห้ามไม่ให้คุณทำงานหาเงินนะครับ คุณก็จำเป็นจะต้องทำงานหาเงิน แต่ว่าพระองค์อยากให้คุณ อย่าไปมัวปักใจกับมันมากจนละเลยชีวิตฝ่ายวิญญาณ และพระเจ้าก็ไม่ได้ห้ามไม่ให้คุณเที่ยวสนุกสนานนะครับ คือคุณก็เที่ยวสนุกได้ คุณมีความสุขกับชีวิตได้ แต่พระเจ้าต้องการ ไม่อยากให้คุณปักใจกับมันมากซะจนไม่สนใจชีวิตด้านฝ่ายวิญญาณต่างหากแล้วครับ เพราะว่าการปักใจอยู่แต่กับเนื้อหนัง มันจะเป็นการดำเนินชีวิตไปตามความเคยชินของวิสัยบาปเก่าๆ และในที่สุดคุณก็จะตกอยู่ภายใต้อำนาจกฎแห่งบาปและความตายอีกนะครับ คล้ายๆคุณได้ขึ้นเครื่องบินที่จะเอาชนะแรงดึงดูดของโลกได้แล้ว แต่คุณกลับไม่ยอมนั่งเครื่องบินไปตลอดทาง ไม่ยอมบินไปตามกฎแอโรไดนามิก คุณยังเอาตัวกระโดดออกมานอกเครื่องบินซะเอง ก็เลยถูกแรงดึงดูดของโลกให้ตกลงมาบนพื้นโลกด้วยกฎเก่า แล้วคุณก็ตาย นั่นเองนะครับ คือแทนที่คุณจะอยู่ในกฎใหม่ไปตลอดชีวิต คือกฎของ พระวิญญาณแห่งชีวิต แต่คุณกลับไม่ดำเนินชีวิตตามพระวิญญาณ จึงถูกฉุดให้กลับไปสู่กฎแห่งบาปและความตายเหมือนเดิมได้อีก และอาจจะทำให้คุณไม่รอดจากนรกได้นะครับ บางคนว่า เอ๊ะ ก็ความรอดได้มาโดยความเชื่อพระเยซูนี่นา ไม่ใช่โดยการประพฤติ แต่พี่น้องครับคุณต้องเข้าใจอย่างหนึ่งว่า จริงอยู่ความรอดได้มาโดยความเชื่อ แต่ว่าท่านยากอบกล่าวไว้ว่า ความเชื่อในข่าวประเสริฐที่แท้จริงนั้น จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงไปสู่การประพฤติใหม่ที่อยากเชื่อฟังพระเจ้านะครับ คุณไม่ได้รอดจากนรกเพราะพยายามทำตามกฎศาสนาก็จริง แต่คุณก็ต้องดำเนินชีวิตตามบัญญัติ คือรักพระเจ้าสุดจิตสุดใจ ไม่หลงไปรักโลกหรือรักสิ่งของในโลก และรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเอง แต่ในพันธสัญญาใหม่ คุณทำตามบทบัญญัตินี้ไม่ใช่เพราะกลัวถูกลงโทษ คุณมีอิสระที่จะไม่ทำก็ได้นะครับ เพราะว่าคุณไม่ถูกลงโทษแล้ว แต่คุณยังทำตามบัญญัติใหม่นี้ด้วยท่าทีแห่งการสำนึกรู้คุณ ที่ได้รับการไถ่บาปโดยพระเยซู และด้วยท่าทีที่รักพระเจ้า รักพระเยซู รักพี่น้องในพระคริสต์และรักคนบาปคนหลงหายไงล่ะครับ คุณไม่ได้ทำเพราะอยากได้รับรางวัลด้วยนะครับ ไม่ใช่อยากได้พระพร อยากจะมีชีวิตครบบริบูรณ์ล้นเหลือ มันไม่ใช่แรงจูงใจแบบนี้นะครับ แต่เมื่อคุณมีแรงจูงใจในการทำตามบัญญัติใหม่ด้วยความรัก คุณก็จะได้รับชีวิตครบบริบูรณ์ล้นเหลืออย่างอัตโนมัติมาเองนะครับ ตามที่พระเยซูกล่าวในยอห์นบทที่ 10ข้อ10ว่า เรามาเพื่อให้ชีวิตและให้อย่างครบบริบูรณ์ล้นเหลือ อาเมนไหมครับพี่น้อง แต่ก็มีบางคนกล่าวว่า ถ้าเกิดฉันเป็นคนชอบธรรมแล้ว ฉันอยู่ในพระวิญญาณแล้วปักใจกับพระวิญญาณแล้วได้ยินเสียงเตือนบ่อยๆแล้วสารภาพแล้วสารภาพอีกแต่ก็ยังทำบาปอยู่บ่อยๆ ทั้งๆที่ใจก็ไม่อยากทำแล้วจะต้องทำอย่างไร ท่านเปาโลก็มีคำตอบเป็น solution ไว้ให้แล้วนะครับ อยู่ในโรมบทที่ 8 นี่แหละครับ แต่ว่าวันนี้หมดเวลาแล้ว พรุ่งนี้เราจะมาเข้าเฝ้าพระเจ้ากันต่อนะครับ มาดูว่าท่านเปาโลเสนอวิธีแก้ปัญหานี้ไว้อย่างไร โดยที่คุณไม่จำเป็นจะต้องเป็นคนเคร่งศาสนา ซึ่งเป็นคำแนะนำที่ยอดเยี่ยมมากที่สุดเลยนะครับ ติดตามตอนต่อไปในวันพรุ่งนี้นะครับ เอาละครับ ถึงตรงนี้มาร่วมสนุกกันคำถามสำหรับทบทวนและใคร่ครวญในการเข้าเฝ้าพระเจ้าวันนี้คือ คุณประทับใจพระคัมภีร์ตอนใดเป็นพิเศษ มีเรม่าอะไรบ้างที่พระวิญญาณบริสุทธิ์ตรัสกับคุณอย่างเป็นส่วนตัว พระวิญญาณบริสุทธิ์ได้ทำให้คุณเข้าใจกฎแห่งพระคุณ ซึ่งเป็นกฎใหม่ที่มาแทนกฎแห่งบาปและความตายแล้วหรือยัง ซึ่งกฎใหม่นี้ก็คือกฎของพระวิญญาณแห่งชีวิตนะครับ คุณรู้ตัวแล้วหรือยังว่าพระวิญญาณประทับอยู่ในร่างกายคุณแล้ว คุณอยู่ในพระวิญญาณแล้ว คุณอยากรู้มากขึ้นหรือไม่ว่า แล้วจะดำเนินชีวิตตามพระวิญญาณได้อย่างไร ให้คุณเขียนคำตอบลงในคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะครับ ขอพระเจ้าอวยพร